ครับก็ขอสวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับพบกับเรานะครับ ช่องพลายสาละวินนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ ถือโอกาสนะครับ เอาควานใหม่นะครับ จะพาพลายสาละวินนะครับ ออกไปผูกไว้ข้างนอกนะครับ นี่นะครับ ควานใหม่นะครับ ควานสำรองนะครับ ควานสำรองของพลายสาละวินนะครับ ให้เข้าดูว่า พ่อพลายสาละวินนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ อาการนะครับ เวลา ควานใหม่เข้านะครับ นี่นะครับ นี่ไอ้สู้เส้นยุงหรอ ครับ ควานใหม่นะครับตัวนี้นะครับ มือใหม่หัดขับเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับจะพา ควานใหม่นะครับ มาทำความคุ้นเคยกับพลายสาละวินนะครับ นี่ครับว่าปฏิกิริยาของพลายสาละวินจะเป็นยังไงนะครับ มาเจอควานใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังเอาโซ่นะครับ ไป ผูกไว้นะครับ แล้วก็จะพาพ่อพลายสาละวินนะครับ ไปผูกไว้ข้างนอกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ นี่นะครับ สาละวินเจอฟานใหม่แล้วตอนนี้ ไปอีกมันจะติดคอมัน ถือร่างข้าง เออ แล้วก็สองมือทบตึงกับพ่อ เออตอนนี้หัดให้ควานใหม่นะครับ ทำความคุ้นเคยนะครับกับพลายสาละวินนะครับ เวลาพ่อควานมีธุระนะครับก็จะ ให้ควาน ใหม่นะครับคนนี้นะครับ มาช่วยอีกนะครับ ก็ต้องจับได้หลาย ท่านนะครับ บางทีเรามีธุระเราก็ต้องให้ควานนะครับสำรองนะครับมาดูแลแทนนะครับบางทีนะครับ บางทีเราไม่อยู่นะครับ เราก็ต้องให้ควานอีก คนหนึ่งนะครับมาช่วยดูแลครับเอาน้ำเอาหญ้าให้ทานนะครับ วันนี้เราก็จะพานะครับ พลายสาละวินนะครับไปผูกไว้อยู่ข้างนอกครับหลังจากที่ผูกไว้อยู่ณ ตรงจุดนี้นะครับ ก็หลายวันอยู่นะครับเพราะว่า ไม่มีเวลานะครับบางทีนะครับ ตอนนี้ก็มีเวลาแล้วนะครับก็ให้ ควานใหม่นะครับ จับเลยนะครับวันนี้นะครับ จับเลยขึ้นเลยนะครับพาเดินเลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราก็ต้องตาม ไปดูนะครับ อ่ะ ลงเร็ว
แล้วลง
ลง
แล้ว
ลงเร็วทอกเราเลยส่งอ่อนเออ
ลงลง แล้วลง
ลงเร็ว
ลง
ครับประมาณนี้แหละครับเวลาเขาจะให้ฟานขึ้นนะครับพวกประมาณนี้นะครับ
เอานี่
<laughs> จะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะยากๆหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเป็นช้าง มาจากทางนู้นนะครับก็ยังไม่รู้จักว่าจะ ขึ้นยังไงนะครับบางทีควานอยู่นู่นก็ไม่ชินกับทางนี้นะครับก็
พอ
ไม่กล้าฝึกนะครับบางทีนะครับแต่มาอยู่ณตรงจุดนี้นะครับบางทีก็เราก็จะฝึกอยู่นะครับ
เดินนะที่สวยนะเนี่ย
เถิดเถิดจี้ เถิดเถิดเอ เฮ้ย สารวินหอไปเร็วหอไปอย่าอย่ากระเตียดเลยอย่าอย่ากระเตียดไอ้ อย่ากระเตียดไอ้จีเลยเฮ้ย เฮ้ยเย่กันนะฮะ จะประมาณนี้นะครับ ควานใหม่ขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ไหนก็บอกเราหูไหน
อีจีล่ะเราคำแต่จีกหรอ
ธรรมดาขึ้นร้อย
หรืออาจารย์เปียส้มเปียเต้พวกกี่ <laughs> หนึ่งตัว ปวดปวดนิดหน่อยนะครับตัวนี้นะครับ เอา เอาให้ย่ากินไปตลอดทาง
เก็บ เก็บเลย
ฟานใหม่ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรา พา พ่อพลายนะครับ ออกไปผูกไว้ข้างนอกครับ อันนี้ก็เป็นฟานใหม่นะครับ สวัสดีนะครับฟานใหม่
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เป็นน้องชายนะครับที่จะหัดให้เขาดูแลอีกนะครับเพราะว่าบางทีพ่อควานก็
ทำความคุ้นเคยครับวันนี้ วันแรกด้วย
จะมีธุระนะครับก็จะฝากให้น้องชายดูแลแทนอีกครับบางทีนะครับบางทีเราไปธุระหลายวันนะครับ ก็ต้องมีควานสำรองนะครับ
เออ
นี่นะครับ ออกมาจากบ้านเลยนะครับ แต่ก็ <laughs> ประมาณนี้นะครับ เลย
ไป
ครับ ฝึกให้ฟานสำรองนะครับ วันนี้
ลองลองลอง
ฝึกให้ฟานสำรองนะครับ ขี่ครับวันนี้ครับ ครับ บางที พ่อฟานมีธุระครับ ต้องให้น้องชายมาดูแลแทนนะครับ บางทีนะครับ ฮะเอาน้องแก้เลยชื่อ ครับ จะเอาไปผูกไว้อยู่ข้าง นอกนะครับ วันนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ฟานใหม่กับ ช้างพลายสาละวินนะครับพ่อพลายสาละวินนะครับ วันนี้นะครับ จะเป็นยังไงเนาะนะครับ ขี่ไปเลยยังไงก็ขี่ไปได้อยู่ เพราะว่า พ่อพลายไม่ใช่ช้างที่จะ ไม่ให้ฟาน ไม่ขี่นะครับ แต่ ดีนะครับ ขี่เอาขาอยู่นะครับ ครับลงมาทางนี้เลย
นี่ก็วันแรกนะครับ
ลงมาทางนี้เลยนี่ฝั่งนี้นี่
ไหนเอาไปมัดไว้ไหน
นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้นะครับ ผูกไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพา
ลงทางนั้นเลยก็
พ่อพลายสารวินนะครับ ไปผูกไว้ตรงนี้นะครับ
ฮะ
เดี๋ยวก่อนนะครับโอ้
เฮ้ย
นี่นะครับ
ค่อยเด้อ เฮ้ย เด้อ
เออฟานใหม่กับ พ่อพลายสารวินนะครับ วันนี้นะครับ นี่เลยครับ ก็ก็ ก็เชื่อฟังอยู่นะครับ เชื่อฟังฟานใหม่อยู่นะครับ ก็ให้เข้าเองนะครับ แก้เองนะครับ ก็ดีนะครับ ดีมากๆเลย
จับเดี๋ยวช้าง อะไรมาฮะทีเดียว
ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ไปผูกไว้ตรงจุดนี้นะครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ครับตอนนี้ พลายสาละวินนะครับกับควานใหม่นะครับ ก็กำลัง เดินมานะครับ นี่นะครับ ดีมากๆเลยครับ คนไหนขึ้นก็ได้นะครับ
เป็นวันแรกนะครับ ที่ได้
เป็นวันแรกเลยนะครับ ที่ควาน
พ่อพลายเต็มตัวนะครับ ที่ได้ขึ้น
ใหม่มาขึ้นครับพ่อพลายสาละวินนะครับ
ได้ทำความรู้จักกับพ่อพลายนะครับผมหรือคุณตาสารวินนะครับ
ใช่ครับ
โอ้
ไป
เยี่ยมเลย
อะไรตรงนั้นนะเดี๋ยวไปผูกตรงนั้นก็ได้นะ ตรงนู้นนู่น ตรงตรงตรงกอไผ่ตรงนู้นน่ะ ตู้ตู้ตู้ เออทางปล่อยตื้นตู้ ครับลัดทุ่งนามานะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศกลางทุ่งนานะครับออกจากบ้านก็ประมาณ ร้อยเมตรนะครับก็เจอทุ่งนาแล้วนะครับ
ต้นไฟไม่บอก
ไปนู้นอีกไปนู้นอีก มันมีต้นไผ่อยู่ตรงนั้นน่ะ ไป ไปข้างข้างสระนี่แหละ เดี๋ยว ก่อนนึกกับบึ้น ก่อนนึกกับบึ้นกระเตียดอนนึ กระเตียดอนนึ ครับอันนี้ก็เป็นสระน้ำนะครับ ที่เราจะเอาพ่อพลายสาละวินนะครับ
ตรงไหนนี่
มาผูกไว้ ตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เลย ครับ ตรงตรงนี้นะครับที่มีต้นไผ่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาพลายสาละวินนะครับ มาผูกไว้ตรงนี้นะครับ กับฟานใหม่นะครับ
ทำไมดันขึ้น
ไม่แกะกล่องเลยครับฟานคนนี้นะครับ
ลงนี้เลยบ่
เออลงตรงนี้เลย
เอา
ลงเลย
เจ็บ เจ็บลงสูง
เดี๋ยว เวลาเขาลงอยู่ทางไหนเนาะ
เออหวัดดีด้วยนะเจ็บลง
ยังเชือกฟานใหม่อยู่นะครับ
เจ็บลง เจ็บ เออ
โอ้ดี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  ดีมากๆเลย
เออ
นั่น
เอา
เออ เอา
เอา
นั่นมาถึงก็กินเลยไอโซ่เซ็งเลยเอาผูกไว้ตรงนี้นี่ มาผูกไว้
เอา
ตรงต้นไผ่นะครับต้นนี้นะครับ
สัตว์กันนะ
นี่กันเลยนี่
กระคุยกินนะ เอาช่วย
นี่เราก็จะผูกไว้
ช่วย
ตรงหลักนี้นะครับนี่นี่ครับนี่นี่ครับ
กัดกินนะโอ้โห
เออนี่ให้กันเลยนี่
มาซัดละ
นี่ซัดเลย
ซัดหน้านอกอยู่เลย
ซัดเลยเลย เดี๋ยวให้ฟานใหม่นะครับเป็นคน ผูกเองนะครับ กับพ่อพลายสารวินนะครับ นู่นนะครับ
นิ่งมานาน
ฮะ
โอ้
สดสู้เลยสดสู้เลย นู่นนะครับ นี่นะครับ พามาผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ภารกิจฟานใหม่ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่คุ้นเคยกับช้างนะครับ ก็ดีนะครับ พ่อพลายก็เป็นช้างที่ว่าง่ายนะครับ
มาแน่ผม
เออสัตว์โดดเลย ครับอันนี้ครับเป็นต้นไผ่นะครับ นี่ครับแต่ก็ไม่มีไม่มีใบนะครับแต่ก็กำลัง
เออกลิงนึงบ่
ออกยอดอยู่นะครับ
สวยสวย
ใส่คลิงครับใส่คลิงนะ
สวยมามาสวยมา
สั้นสั้น
สวยมา
จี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 มุดจีเลย
โอ้
มุดจีเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลยให้มันจุนนู่นก่อน
โอ้สวยมามาเออ
มุดจีค่อยๆมุดจี
มามาเออโอ้
ครับ นี่นะครับ
โอ้เออ
ก็จะกลัวอยู่นะครับ <laughs> ยอมรับอยู่นะครับ
โอ้
ยอมรับควานใหม่อยู่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ที่เราพาพลายสาละวินนะครับ มากับควานคนใหม่นะครับ ครับนี่ให้เขา
ไหน
ใส่เองนะครับ ผูกเองเลยนะครับ ขึ้นเองเลยนะครับ เวลาเรามีธุระอะไรก็จะได้ฝากไว้ได้นะครับ
เออ
บางทีเราก็ต้องมีควานสำรองอีกนะครับ
เอา เออจำ
เออ
เออจับจับจับเออเออ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม
โอเคครับ ครับผม เอา
ครับก็ฝากช่องพ่อพลายสาละวินด้วยนะครับผม
ครับ
ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นเราก็จะ เอาไปผูกไว้ที่บ้านอีกเหมือนเดิมนะครับ
ครับจะ นำกลับไปผูกไว้ที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ
ครับเพราะว่า อยู่ที่บ้านมันไม่มีร่มให้อยู่นะครับ เพราะว่า อากาศก็จะร้อนนะครับ ก็เลยเอามาผูกไว้อยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ เราจะพาพ่อพลายสาละวินนะครับ ไปบ้านอีกนะครับ เดี๋ยวคอยดูอีกนะครับ
ครับสวัสดีนะครับผม
ครับผม